สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ล่องเรือหารัก
ร่องเรือมาหารักสักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ วันนี้ก็มากับบทเพลงขึ้นมาก่อนเลยนะครับล่องเรือหารักนะครับวันนี้ก็ว่ากันด้วยนะเรือเรือเรือแล้วก็เรือนะครับนะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเพื่อนๆนะวันนี้นะเราจะล่องเรือไปหารักกันตรงไหนนะครับ ก็นะอยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะจับคู่มาเจอกับคุณเล่นด้วยหน่อยนะครับผมก็เล่นด้วยแล้วนะครับนะ วันนี้ช่างยันก็มากับม้าโยงขวาอีกแล้วนะครับนะ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะที่เข้ามานะครับมาชมคลิปนะครับแล้วก็มาเม้นนะครับพูดคุยกันนะครับ ก็บางท่านนะคอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็นะ น้อมรับฟังไว้ทั้งหมดนะครับแต่ก็ต้องขอออกตัวไว้หน้าที่นะครับเพื่อนๆนะฮะว่าผมช่างยันนะครับไม่ใช่ นักหมากรุกระดับเทพระดับเซียนนะครับเป็นแค่ อาจจะเป็นแค่มือสมัครเล่นนะครับไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะครับนะฮะบางวันก็เล่นดีนะครับบางวันก็เล่นไม่ได้เรื่องนะครับก็พยายามนำคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็ เน้นที่สุดนะครับก็คือความบันเทิงนะครับทำเพื่อความบันเทิงนะครับก็ไม่อยากให้เพื่อนๆจะซีเรียสกับตรงนี้มากนะครับว่าโอ้ช่างยันเดินไม่ได้เรื่องอะไรแบบนี้แล้วก็เอามาลงให้ดูนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับพูดกันตรงๆนะครับเน้นเพื่อความบันเทิงนะครับนะอันไหนดีก็นะเพื่อนๆก็เอาไปใช้นะครับมันก็มีนะครับทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับผมก็ นะไม่ว่าอะไรนะครับ วันนี้ก็ นะเอาเกมนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกแล้วนะครับก็หยุดไป 2-3 วันนะครับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับก็กลัว FC จะ ขาดหายไปนะครับนะก็เพิ่ง จะ หายจากนะไม่สบายนะครับ แต่นี้ก็เขาก็แทง เม็ดเข้ามานะแทงเม็ดเข้ามาก็ เอาเบี้ยแทงเม็ดเข้ามานะครับแต่หนึ่งนี้ก็ให้กินเลยนะครับนะเพราะว่า ยอมอยู่แล้วนะครับเราก็จะได้เบี้ยที่สวยงามนะครับนะหมากรุกมันก็จะมี ได้อย่างเสียอย่างนะครับแต้มตรงนี้ก็กินตัดเข้าไปนะฮะดูเชิงไปก่อนนะครับนะก็ไม่อยากจะให้หมากมันตันกันมากมายนะครับนะมีช่องทาง มีแนวทางได้ออกได้บ้างนะครับ นะ ตรงนี้นะครับ ผมก็นะฝ่ายสีขาวก็ บุกต่อเดินหน้าต่อนะครับแต้มนี้ก็แทงเข้าไปนะฮะระเบิดตรงหวังระเบิดตรงหน้าขุน เขาก็ฝังนะ แทงเบี้ยเสริมเข้ามานะครับเป็นฝังสูงถาวรไปเลยนะครับนะเป็นถาวรไปเลยนะเราก็ปล่อยเขาครับ สูงถาวรแล้วก็โจมตีฮะ การโดนเบี้ยสูงนะครับเพื่อนๆนะมันก็มีข้อเสียนะครับเราขยายตัวขยายหมากได้ลำบากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องหา จุดนะครับจุดที่เราออกไปได้นะครับอย่างเช่นด้านขวามือเนี่ยเห็นไหมฮะ3ตัวตรงนี้นะครับมันสามารถระเบิดออกไปได้เราก็พยายามหาแนวทางนะครับ แต้มนี้เขากินตัดเข้ามาเลยนะครับเขาเอาเปรียบเรื่องเบี้ยกับเม็ดนะครับโอ้โหเขากินตัดเข้ามาอีกแล้วนะฮะใช้เม็ดแทงเข้ามาอีกนะ โอ้ยังไม่ใช้เม็ดแทงแต่นี้เขากินระเบิดหน้าบ้านตัวเองก็ไม่เป็นไรครับ แล้วเขาใช้เม็ดแทงเข้ามาโอ้แต้มนี้ นะ แต้มนี้ก็ต้องมีส่วนนะครับนะ เขากินโคนผมก็กินเบี้ยหงายเข้าไปเลยเขากินโคนผมก็กินม้าหรือกินโคนอีกตัวหนึ่งโอ้โห เขาก็ต้องสกรูกลับไปกินนะครับ เบี้ยหงายเรานะครับแต้มนี้ก็ลังเลนะจะทิ่มเม็ดก็ยังไปไม่ได้นะครับถอยหลังก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าอยู่ตากดนะฮะ เมื่ออยู่ตากดแล้วนะ ตรงนี้ก็ต้องหาแนวทางการโจมตีคู่ต่อสู้ต่อนะครับก็ โดดม้าไปนะครับเห็นว่าจะไปค่อมเรือได้นะครับเขาก็เห็นนะครับเขาเห็นก็ขยับเรือหลบนะฮะ เมื่อเขาขยับเรือหลบนะเราก็ ต้องหาแนวทางในการโจมตีอีกนะครับแต่นี้ผมเห็นว่าใช้เบี้ยแทงเม็ดนะ ก็จะดีไหมเบี้ยแทงเม็ดเขาใช้เม็ดกินแล้วใช้ทั้งม้าทั้งโคนม้า2ตัวนะฮะเรามีอยู่1 2 3ปากนะครับเขามีแค่3ปาก ก็พอกันนะฮะแต่เราก็น่าจะได้เปรียบนะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ตอนแรกผมว่าจะขึ้นขุนนะครับ ก็เปลี่ยนใจครับไม่ขึ้นแล้วครับ เอาเบี้ยแทงเม็ดเข้าไปเลยนะครับนะฮะ แทงเม็ดเข้าไป เขาอย่างไงดีนะ เขาก็มีแต้มสวนได้นะครับเขาเอาเบี้ยนะเบี้ยหน้าโคนเขานะแทงโคนเราก็ได้ แต่ในตรงนี้ครับเขาก็กินเลยนะครับเราก็กินนะ กินก็ใช้โคนกินเราก็ใช้ม้ากินเข้าไป ก็ใช้ม้ากินแล้วก็ใช้ม้ากินเข้าไปกินไปด้วย เขา โอ้โหแต้มตรงนี้นะเขาเปิดมาหวังกินเบี้ยเรานะครับ แต้มตรงนี้ก็ กลับบ้านเรานะครับถอยกลับมาก่อนดีกว่านะครับนะ ถอยกลับมาก่อน ถอยกลับมานะฮะ คู่ต่อสู้นะฮะ จะเดินแต้มไหนดีนะ เขาใช้เรือมากดนะครับ เรือมากดแต้มนี้เนี่ยไม่ดีนะครับขุนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะใช้ม้ากินนะฮะกินเบี้ยเรานะ ผมก็ เอาโคนกินนะจะเสียสองนะครับมันจะวุ่นวายเป็นใหญ่แล้วก็จะไปโดนตีลุกอีก แต่ตรงนี้เขาก็ใช้เรือมากดหลังบ้านเราเลยโอ้โหล่องเรือกันจริงๆนะครับตอนนี้เรือยังมีอยู่4ลำนะครับเต็มๆเลยนะครับล่องเรือนะฮะ เอา ใครจะวิ่งเรือนะฮะออกทะเลได้ก่อนกันนะครับผมก็ไม่ไหวแล้วครับต่อทิ้งเลยครับไม่เอาแล้วครับโหวุ่นวายกับเรานะ ต่อไหมไม่ยอมต่ออีกไม่ยอมต่อเราก็เห็นจังหวะนะครับผมเห็นจังหวะนะครับ ต่อแล้วไม่กินใช่ไหมฮะ ไม่กินฮะ เราก็ตีลุกเข้าไปดีไหม มีโอกาสถ้าตีลุกขึ้นมาตีลุกคาดอะไรแบบนี้นะฮะ ว่าแล้วนะก็เอาเรือนะตีลุกเข้าไปเลย ก็ต้องดูนะครับนะลุกแล้วไปยังไงต่อนะครับ ลุกแล้ว ขึ้นมาติด อ๋อตีลูกคาดไม่ได้นะตีลูกคาดเขากินเรือก่อนนะฮะ ก็ ขยับเรือนะครับวิ่งนะเอาเรือไปกินเบี้ยก่อนดีกว่านะ แล้วก็เขาก็ต้องแก้ไขตาลูกคาดแต่ตรงนี้เขาก็พยายามนะฮะ จะเอาเรือออกมาอีกลำหนึ่งนะครับโอ้ถ้าเขาเรือมากดโคนเรานี่ โคนเราจะเสียหายนะครับนะเพราะว่าตำแหน่ง โดนกดสองปากนะครับ แต่ตรงนี้ก็ ต้องคิดให้ดีนะครับถ้าเรือเข้ามายึดอยู่ของเจ็ดเรานี่โคนเราเสียนะครับ ผมดูแล้วนะจังหวะนี้ก็เลยตีลูกเข้าไปอีกทีนึงแล้วก็ตีลูกคาดเข้าไปโอ้โหแต่นี้สวยงามนะครับเพื่อนๆห้อยกินแล้วก็กินแล้วครับกินก็กินด้วยไล่ม้าอีก โอ้เขาใช้โคนใช้ม้ามาจับโคนฮะ ม้ามาจับโคน โอ้ตรงนี้ก็ค่อยชั่วหน่อยนะครับก็ ดันโคนขึ้นไปนะ ดันโคนขึ้นไปเขาก็เอาเรือมาสอดไส้เราไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะ แบบนี้ก็ เอาโขนขึ้นไปก่อนเลยนะครับ ขึ้นไปก็โดนก็แทงนะฮะแทง เขาแทงเราแล้วก็กินไม่ได้เขามีม้าผูกก็ต้อง นะ ต้องกินลุกเข้าไปอ่อนหนึ่งทีนะครับนะเอาจังหวะไปก่อนนะยังไม่รู้จะทำยังไงตรงนี้นะแก้ไขวิธีนึงก่อนนะฮะเผื่อจะมีจังหวะดีๆนะครับ ก็โคนนะ มีปัญหาแล้วนะครับก็ต้องเดินสวนขึ้นไป สวนเข้าไปอีก2ตัวนะครับเขามีม้ากับเรือมานี่มันค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับต้องมี3ตัวใหญ่นะครับจะทำคนละจนนะฮะตำแหน่งนี้เราก็ อยู่ของ8นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เขาใช้ม้ามา กันไว้ไม่ให้เราออกนะครับ ตรงนี้ก็ ผมก็ดูแล้วนะ วัดกันเลยนะเอา โคนขึ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะใช้เรือมาออกนะฮะของหลังโคนนะ โอ้แต่นี้เขาจะมาตีตลบหลังนะฮะจะกินเรือเรานะฮะไม่ได้กลับไปก่อน โอ้โห น่ามีการดึงขากางเกงด้วยนะครับ เขาใช้ เรือมากดเบี้ยนะฮะ ตรงนี้ผมทิ้งแล้วนะครับผมตีลุกเข้าไปก่อนนะเบี้ยนี่ทิ้งไปเลยไม่เอาแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับเพื่อนๆนะผมเห็นแล้วนะเรือมันกันอยู่นะครับนะผมตีลุกแล้ว เขาขึ้นมาแล้วตีลุกนะฮะโอ้โหสวยงามหลายแต้มเลยครับนี่ตีลุกเข้าไป เขาขึ้นมาไหมเขาต้องขึ้นมาเพราะเรือคลองนี้มันกันอยู่นะครับขึ้นมานะครับต้องขึ้นมา คุณก็ต้องขึ้นมาแน่นอนนะครับมาจะขึ้นต้องขึ้นอย่างเดียวนะครับมาขึ้นเอาโคนไปปิดนี่ก็เสียฟรีเลยนะครับ เอาขึ้นมาอีกเราก็ตีลุกเข้าไปอีกทีนึง เขาลงไม่ได้เขาต้องปิดนะพอปิดแล้วก็เรือ ตีลุกเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหปิดแต่นี้ก็ไม่ได้นะฮะโคนเสียอ้าวตอนนี้ก็ กินก็ก่อนแล้วครับนะ โคนตัวหนึ่งก่อนนะครับมากับเรือไม่ต้องกลัวยังไม่กลัวนะครับนะเขาทำลุกจนเราไม่ได้แน่นะ แต่นี้ก็เอาเรือกินโคนครับก่อนนะครับ หวบเข้าไป เดี๋ยวถ้าไม่ขยับมานะกินสอดไส้อีกหนึ่งตัวเขาตีลุก โอ้ตีลุกในแต้มนี้เขาจะล้อเราไม่ใช่ไหมเนี่ย เราจะลำบากไหมครับ ขึ้นไปเข้ามาตีลุก ขยับอีกทีนึงเอ้า ลองดูนะครับ จังหวะตรงนี้ต้องดูให้ดีนะฮะมีลูกล้อนะอานานาตีลุกมาอีกแล้ว มาติดเรือก็ตีลุกไหม ตีลุกขึ้นไปคราวนี้จะหมดลุกนะ ถ้าเขาหมดลุกก็ ผมจะเดินโคนเข้าไปอีกแล้วนะครับ นะ ทิ้งเบี้ยให้กินไปเลยเอาโคนแต้มนี้ก็ เขากินเบี้ยเราก็กินลุกกินม้าเข้าไปทีนึงโอ้โห แต้มตรงนี้ก็เอาแบบง่ายๆไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะโคนกับม้าแลกกันไปเลยเราเหลือสองลำเอากินกันเข้าไป เหลือนะเหลือแต่เรือกับเรือแล้วครับ เอา กันเขาไว้นะแล้วก็ออกไปคลองแปด ทำยังไงดีเอาต้องเอาขุนเข้าไปช่วยหรือไหม แต่ตรงนี้ก็นะ ไปเรือไปอีกนะเรือไปอีก นี่เรือออกด้านซ้ายมือนะครับตีลุกได้อ๋อเขาตีลุกนะตีลุกก็ไม่เป็นไรครับขึ้นไป ตีลุกอีกไหม อ๋อเขากันนะครับเขากัน ก็ เราก็ซ้อนเรือนะครับก็ตีลุกอีกแล้ว ตีลุกอีกแล้วนะครับวิ่งนะขุนวิ่งเข้าไปหาเลย โอ้โหก็นะ ตีลุกหมดลุกแล้วนะครับก็ ขุนขึ้นไปตีลุกอีกไหมเอาตีอีกขึ้นไปอีก นะก็ตี ติดไหม ก่อกลัวหน้าดูนะครับ แต่หมดจังหวะลุกก็จะไม่ค่อย ดีนะครับนะ คู่ต่อสู้ก็จะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเราเรือสองลำนะครับ แต่ตรงนี้ก็ เอาเรือนะฮะ ออกไปตาม แต้มไหนดีนะฮะโอ้มาแต้มนี้ดีกว่านะฮะ เอามาแต้มนี้ นะเอามาแต้มนี้นี่เพื่อต้องการใช้ขุนเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะการก็ตีด้านข้างนะครับเพื่อนๆที่ผมเอาลงมาแต้มนี้นะครับแล้วก็ใช้ขุนเข้าไปบีบนะเห็นไหมก็ตีได้แค่นั้นนะตีแล้วก็ได้แค่นั้นนะครับแล้วก็จะหมดแล้วนะครับ เมื่อหมดแล้วก็เราตีลูกสอดไส้ได้นะครับนะแล้วก็ลำนี้ตีลูกนะก็มีโอกาสจะได้กินเรือฟรีนะครับ โอ้แต้มนี้เขายอมสารภาพบาปเลยนะครับนะโยนเรือให้กินเลยนะครับนะทนไม่ไหวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับวันนี้ช่างยัน ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย